เฮ้ย เด็กๆแมงมุมมันทำอะไรอ่ะเห็นไหม เฮ้ย เด็กๆนี่มันไข่แมงมุมนี่นาพี่ดีเราลองหยิบไปกินดูไหม อ๋อมันมีว่าหน้าตาน่ากินมากเลยอ่ะป้าเด็กๆป้ามาเร็ว อุ้ยเด็กๆเรามากินกันเลยดีกว่าไหมสีแดงสดใสเลยอ่ะโอ้โห น้องไนล์อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
โอ้
หนูดีมันด้วยจ้า
เฮ้ยพี่ดีน้องไนล์ขุนเขามามีว่าเราคงหนีไม่พ้นแล้วแหละ แมงมุมอ่ะมันตัวใหญ่มากเลยอ่ะน่ากลัวมากเลยอ่ะลูกเอาอย่างนี้ละกัน ให้น้องไนล์อ่ะแปลงร่างเป็นยักษ์เขียวดีกว่าจะได้สู้กับแมงมุมได้ใช่ไหมลูก
ใช่
โอเคโอเค น้องไนล์แปลงร่างเป็นยักษ์เขียวเลยลูกน้องไนล์น้องไนล์ต้องช่วยแล้วล่ะครับน้องไนล์ต้องแปลงร่างเป็นยักษ์เขียวแล้วล่ะลูก อ่ะแปลงเลยดีกว่าลูก
ครับ
เดี๋ยว เมื่อกี้เสียงอะไรอะลูก
เราใส่เนื้อเติด
เฮ้ยน้องไนล์น้องไนล์กลายร่างเป็นยักษ์เขียวแล้วอะเอาอย่างนี้แล้วกันน้องไนล์มามีว่าน้องไนล์อ่ะปล่อยพลังตดได้ไหมลูก
ได้ครับ
โอเคโอเคไปเร็วน้องไนล์ไปปล่อยพลังตดใส่มันเลยเร็วเร็ว
อย่า
เฮ้ยน้องนายน้องนายเก่งมากเลยลูก โอ้ยน้องนายเก่งมากเลยใช่ไหมพี่ดี โอ้โห ปราบเจ้าแมงมุมอ่ะ ไปหมดเลยอ่ะ ขนาดแมงมุมตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยน้องนายเก่งมากเลยลูก เย้